ตอนนี้ ถ้วยที่สองเลยครับพี่น้อง คนเลยครับ มันเผ็ดแบบว่าเผ็ดแบบแซ่บนะครับนะเผ็ดแบบแซ่บๆครับ ถ้าบ่ได้ไข่ต้มเนี่ยก็แย่อยู่เด้พี่น้อง ถ้าผู้ใดกินก็เตรียมหาแนวกับแกล้มไว้นำเด้อครับ ผมเหมือนสิเทคือเก่าเลยครับนี่ เทให้ครับ เส้นดำๆเผ็ดอีหลีครับเผ็ดอีหลี สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องพ้องปายสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้ผมก็ได้มาม่าเผ็ดนะครับเนาะเห็นว่า ช่องใหญ่เพิ่นกินกันเพิ่นว่าเผ็ดว่าซั่น เฮาเข้าไปเบิ่งจังซี่เนาะครับเนาะ ก็เลยอยากลองเบิ่งนำเพิ่นครับผม มาม่าเผ็ดมาเลเซียว่าซั่น ก็เลยมากินกับไข่ต้มครับผมพี่น้องครับ นี่ครับไข่ต้มสองหน่วยอันนี้ผมก็บ่แน่ใจเด้อเผ็ดบ่ก็เลยเฮ็ดโอวัลตินเย็นมาไว้กินพร้อม เพื่อมันเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ มาครับ อุปกรณ์ของเฮาครับนี่ละ มีซ้ำนี่เนาะ อันนี้ผมก็ลวกมาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เส้นมันสีดำๆจังซี่ครับ ลองเบิ่งครับ นี่ครับน้ำจิ้มมันก็มีแค่นี้นะครับพี่น้องนะ นี่ครับ ก็มีแค่นี้ เดี๋ยวสิลองเบิ่งมันมันเผ็ดอีหลีบ่นะ ถ้าเผ็ดอีหลีผมก็คือสิกินบ่เบิดนะ สองคับเลยนี่กินบ่เบิดแท้ถ้าเผ็ดอีหลี มาเฮามาตัดเลย ใส่กันไกนี่ครับ น้ำซอสมันเป็นซ้ำนี่ แค่นี้ ผมก็สิใส่นี่เลย ใส่เข้าไปเลยพี่น้องนี่ เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนจังหน่อยมันเผ็ดแท้วะ เพิ่นว่าเผ็ดเผ็ดเพิ่นว่า นี่ครับพี่น้องครับ ผมก็มีผัก กาดหอมนะครับเนาะก็แตงกวา แก่เผ็ดนะครับ กับโอวัลตินเย็นแก้วหนึง กันไว้เพื่อมันเผ็ดอีหลี ลองเบิ่งครับผมลองเบิ่ง นี่ครับพี่น้องครับมาแล้ว โอ้สีสันเป็นตะกินแห้งครับ วันนี้ผมจะจัดทักสองสองคับนะครับเนาะสองถ้วย บ่ฮู้ว่าสิกินเบิดบ่ แต่ผมว่ามันบ่บ่น่าเผ็ดนะครับเบิ่งแล้วนี่ บ่น่าเผ็ด ผมปรุงเรียบร้อยนี่ผมก็สิเทลงนี่เลยเด้อพี่น้อง เทลงนี่ล่ะ เนี่ย เทลงใส่ถาดเลย นี่ครับ เทลงใส่ถาดกินให้เบิ่ง นี่ครับ เอาพี่น้องครับ ถ้วยแรกครับผม ลองมึง แซ่บด้วยครับพี่น้องซิมเบิ่งคำแรกแซ่บแซ่บครับ แต่ว่าสิเผ็ดอยู่ในลำคอครับผม คำแรกเผ็ดอยู่ในลำคอเลยครับพี่น้อง กินเข้าไปเอาคำที่สองครับผม อืมยอมรับว่าแซ่บ แซ่บของเพิ่นอีหลี นี่ครับผักกาดหอม แก้มพอดีเลย แซ่บครับพี่น้องครับ โอ้เผ็ดระดับล้านมา เผ็ดของเพิ่นอยู่ด้วยครับพี่น้องครับเผ็ดเผ็ดเผ็ดอยู่ ยอมรับยอมรับว่าเผ็ดอยู่ ถ้าเป็นเด็กน้อยหรือว่าคนกินเผ็ดบ่ค่อยได้ บ่ควรกินนะครับ เดี๋ยวมันสิแบบ สิ อยู่บ่ได้นะครับอยู่บ่ได้เพราะมันเผ็ด ขนาดผมก็ยังเผ็ดแล้วตอนนี้ แต่สิพยายามกินให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ว่าสิกินได้ฮอด เท่าใด ว่าสิกินเบิดบ่นะครับเนาะ เตรียมไข่ต้มมาไว้พร้อม ย้านมันเผ็ดย้านบ่ไหว มาม่าเผ็ดมาเลเซียนี่เพิ่นก็ออกมาโดนแล้วเนาะ แต่ผมก็ บ่ได้มีโอกาสเอามาลองเบิ่งจักเทื่อ ตอนนี้มีโอกาสก็เลยลองเบิ่งอะ เบิ่งช่องใหญ่ๆเพิ่นมาหลายคลิป หลายช่องแล้วเนาะครับ มันเผ็ดแท้บ่ก็เลยอยากลองเบิ่งนะ โอ้เผ็ดอยู่แล้วครับพี่น้อง เนี่ยครับของผมก็สิ ถ้วยที่สองอ่ะจัดไปครับ ถ้วยที่สองจัดไปเลย มันเป็นอีหยังแบบว่าท้าทายเนาะ กันเขาว่าเผ็ดๆแบบนี้ โอเคเรียบร้อย ตอนนี้ ถ้วยที่สองแล้วครับพี่น้อง คนเลยครับ คนให้มันเข้ากัน มันเผ็ดแบบว่าเผ็ดแบบแซ่บนะครับนะเผ็ดแบบแซ่บๆครับ ถ้าบ่ได้ไข่ต้มเนี่ยก็แย่อยู่เด้พี่น้อง ถ้าผู้ใดกินก็เตรียมหาแนวกับแกล้มไว้นำเด้อครับ ผมก็สิเทคือเก่าเลยครับนี่ เทให้เบิ่งคือเก่าเลย เหงื่อแตกแล้วตอนนี้มันร้อนมันร้อนในๆนะพี่น้องนะ เหงื่อแตกแล้ว <laughs> เอาว่างไว้นี่เด้อ มาจัดไป ถ้วยที่สอง นี่ครับ เส้นดำๆ เผ็ดอีหลีครับเผ็ดอีหลี ถ้วยที่สองรู้สึกเผ็ดแล้วก็ร้อนเด้อครับพี่น้อง เราต้องหาแนวแกล้มเนาะ เผ็ดๆร้อนๆเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าความแซ่บนี่ แซ่บอยู่ แซ่บ ของแท้เลย ครั้งแรกนะครับเนาะเพิ่งเคยกิน เบิ่งแต่ ผู้อื่นเพิ่นกินเนาะครั้งนี้มากินเอง กับแกล้มเฮาไข่ต้ม นะครับพี่น้อง บอกตามตรงเลย เผ็ดซ้ำตำบักหุ่งโคกหนึ่งเผ็ดเผ็ดโคกหนึ่งแหละครับเผ็ดซ้ำกัน สำหรับผมกับพ่อกินเผ็ดได้เนาะมันก็โอเค กับพ่อไปได้ครับ แต่ว่าแซ่บของเพิ่นอยู่ พี่น้องสังเกตเห็นยังบ่นี่ รู้สึกว่าหน้าเจ้าของก็เริ่มแดง <laughs> โอ้เผ็ดแท้ของเพิ่นอยู่ ท่านใดที่บ่กินเผ็ดก็บ่ควรลองเด้อครับ เดี๋ยวมันสิแสบท้องแสบไส้เนาะบอกกันตรงๆเลย <laughs> ว่าเผ็ดแล้วพี่น้อง รู้สึกว่าน้ำตาซึม นิดๆครับผมนิดๆ เอาไข่ต้มมาซอย โอ้ท้าทายครับมาม่าเผ็ดเนาะพี่น้องเนาะ น้ำตาไหลนิดๆครับ เผ็ด เผ็ดของเพิ่นอยู่ครับเผ็ดของแท้อยู่ ขอมันตีนเย็นนะครับพี่น้องบ่ไหวละ อ่า สุดยอดครับสุดยอดสุดยอดเผ็ดของเพิ่นอยู่ สำหรับคลิปนี้ผมก็สิ มาเฮ็ดคลิปกินมาม่าเนาะครับเนาะมาม่าเผ็ดมาเลเซียให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง ว่ามันเผ็ดแท้อีหลีบ่เผ็ดเด้อครับพี่น้องเผ็ดเผ็ด บอกอีหลีเผ็ด ที่แรกผมก็บ่เชื่อดอก ผมก็เลยมาจัดให้เบิ่ง โอ้ย เผ็ดอีหลี น้ำตาไหลออกเองเลย เหมือนเฮากินพริกไทยหลายๆครับเผ็ดแบบนั้นเลยในลำคอ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องนะครับเนาะ ที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อครับ คลิปใดที่มีวาจาบ่สุภาพจังใดก็ขอโทษขออภัยครับผม ฝากไว้ ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเฮาในเด้อครับน้ำตาไหลครับผมพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ ไปหากินแนวแก้เผ็ดก่อนบาดเลย เผ็ดดีๆครับ